หลังจากเกิดน้ำท่วมใหญ่ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นวงกว้าง เจ้าหน้าที่ต่างระดมกำลังเข้าช่วยเหลือ แต่ต้องเจอกับอุปสรรคมากมายทั้งกระแสน้ำที่สูงขึ้นกว่า ห้า เมตร ถูกตัดน้ำถูกตัดไฟ ประชาชนไม่ได้กินข้าวกินน้ำหลายวัน ล่าสุดครับทางด้านนายศักดิ์สิทธิ์ขาวทอง สสจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กสิงโตศักดิ์สิทธิ์ขาวทอง เกี่ยวกับน้ำท่วมหาดใหญ่ โดยระบุว่านี่คือภาพหาดใหญ่ในวันนี้อย่างกับวันสิ้นโลก คนแย่งอาหารกันริมถนน ศูนย์อพยพไร้การจัดการ ศพคนตายลอยมาต้องวางริมถนน เสียงคนที่ร้องโหยหวนทั้งวันทั้งคืน ภาพทั้งหมดนี้ผมเห็นมากับตาตัวเองตลอดทั้งสามวัน ความสูญเสียครั้งนี้ใหญ่เกินกว่าจะลืม คนไม่ตายก็เหมือนตายทั้งเป็น นี่คือสิ่งที่พวกเราควรได้รับจริงๆเหรอ ผมรับไม่ได้จริงๆครับ
ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ มัน ความรู้สึกอะพี่นะ
ใช่ ยังมีที่ติดข้างในอีกเยอะครับ
ติดข้างในอีกเยอะครับอีกเยอะเลยแหละ คนสู้ๆครับ
เรื่องของการอพยพนะคะ ก็เอ่อตอนนี้มีศูนย์อพยพหลายที่แต่ว่ายังค่อนข้างกระจัดกระจายมาก อืมแต่ตอนนี้เรากำลังรวบรวมข้อมูลทั้งหมดส่งให้ทางมอเพื่อ ทำข้อมูลว่าในจังหวัดสงขลาเนี่ยมีที่ไหนบ้างแล้วเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ญาติญาติทุกคนทราบค่ะ
อืม ส่วนญาติพี่น้องหลายคนที่ยังติดต่อผู้อพยพไม่ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งด้วยอาจจะด้วยสัญญาณมือถือ ไม่มีนะครับ อินเทอร์เน็ตยังใช้ไม่ได้โทรศัพท์บางคนพัง บางคนไม่ได้เอาโทรศัพท์มา
อืม
หรือคนผู้สูงอายุบางคนนะครับ ก็คือไม่ได้เอาโทรศัพท์หรือมือถือติดต่อมาเลยจำเบอร์ลูกหลานตัวเองไม่ได้
ใช่ใช่
นะครับ ก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ในการสืบหาว่าญาติพี่น้องตอนนี้อยู่ไหน
ใช่
เหมือนยกตัวอย่างเหมือนของคลองแหเนี่ย เอ่อผมก็ได้ไปช่วยขนคนเนี่ยมานะครับ มาขึ้นมาที่สี่แยกตลาดน้ำคลองแหแต่ทีเนี้ย ชาวบ้านจะไปอพยพไปที่ไหนเนี่ย ผมก็ไม่สามารถทราบได้
ใช่เพราะว่าคือชาวบ้านต้องต้องรออยู่ที่กลางถนนอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าแบบมีรถทหารผ่านมาก็คือขึ้นไปแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าขึ้นไปแล้วไปทางอ่ะมันคือศูนย์อพยพที่ไหนเพราะมันมีหลายจุดเหลือเกินอะไรเงี้ยค่ะ